ดี พี่ก็เป็น FC นะครับติดตามนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปพระส่งมาเป็นอันนี้ครับ รูปหล่อพระมุ้ยนะครับดอนเดียวก็คือ บล็อกดอนเดียวนี้ก็คือจะนิยมสุดในบรรดารูปหล่อรุ่น2นะครับ อันนี้พี่ตีไว้60,000นะตอนแรก ที่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเสรีไทยครับ
เสรีไทย
มาไกล
อ๋อมีหลวงปู่ทิมด้วย พระที่อื่นผมบอกตรงผมไม่ค่อยเป็นเลย
ไม่เป็นไรเลยไม่ได้เดี๋ยวบอกไว้
ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยว แกะช่างผมเอาเครื่องช่างมาเดี๋ยวช่างตลับดูหน่อย
ได้ ครับก็ใส่รูปหล่อปกติได้
อ๋อตลับ 12.9 นะครับไม่ถึงบาท นี่ก็มาไกลนะครับวันนี้อยู่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ 50,000ได้ไหมพี่อันนี้ครับ ขอต่อ50,000ได้ไหมครับ ผมต่อ50,000เนี่ยก็เผื่อผมไปขาย55,000 60,000อะไรอย่างนี้ไง ครับจะได้มีช่องนิดหนึ่ง
ไป
ครับ ได้ไหมพี่50,000ได้ไหมอันนี้ ลูกนี้พระที่อื่นนี่ผมไม่เป็นเลย
ไม่เป็นไรพี่เอามา
แต่พระพี่แบบพระดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูสิครับ เนี่ยหลวงปู่อันนี้หลวงปู่ปู่ทิมนะครับ ปิดตาปู่ทิม แต่เราเป็นสุพรรณอย่างเดียวก็ต้อง เอาสุพรรณไว้ก่อน
ได้
ได้ไหมพี่50,000 50,000ได้ไหม
ครับ
มีค่าน้ำมัน52,000ด้วย อ๋อเพราะผมต้องขอพี่ผมมาไกลกว่าพี่
จริง ตอนแรกมันจะวิ่งไปหาสุพรรณเลยนะ
ผมต้องขอพี่ค่าน้ำมัน
ตอนแรกมันจะวิ่งไปไกลไปหานู่นแหละ
นะพี่นะอันนี้ขอ50,000นะ
โอเค
ก็เดี๋ยว
นี่ครับเป็นเด็กเลย
ผมจัดการโอนเงินให้นะครับพี่50,000เป็น รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่รุ่น2นะเป็นบล็อก ดอนไร่แถวเดียวนะครับก็คือบล็อกนี้จะนิยมสุดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูนะครับหน้าหลัง รอดูครับ ก็โอเคจบกับพี่เขาที่50,000 บาทนะครับ ก็ผมโอนให้นะครับพี่
ได้ครับ
อันนี้นะครับพี่ผมโอนไปแล้วนะครับ50,000 บาท
มากครับ
โอนไปแล้วครับ ถือว่าจบงาน มาไวจบไวนะครับ ก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่ตรงนี้ นี่มาถึง เซ็นทรัลเวสเกตนะครับเนี่ยก็ห่างจาก ที่สุพรรณมาประมาณ100 โลได้นะครับ
ตอนแรกนึกว่า
โอเค ไม่ไกลมาก
ตอนแรกนึกว่าจะให้ไปหาสุพรรณ
อ๋อ
ก็เลยเร็ว
ครับ ก็ถือว่าคนละครึ่งทางนะพี่ก็ไม่ไกลกัน
ครับ
พี่เขาอยู่เสรีไทยนะครับ ก็มาโอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่ที่แบ่งปันนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ครับ ดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับติดตามเพจเท่ห์สุพรรณ FC นะครับทั้ง TikTok และ YouTube นะครับเท่ห์สุพรรณนะครับ มีพระสุพรรณนึกถึงผมนะครับโอเคครับ อ่ะมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับนี่องค์ที่เพิ่งเช่ามานะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับรุ่น2นะครับ ที่เพิ่งเช่ามาก็จะเป็นบล็อกดอนไร่แถวเดียวนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าดอนไร่แถวเดียวนะพลิกมาดูด้านหลังนะครับ เนี่ยจะมีคำว่าแค่วัดดอนไร่นะครับซึ่งเป็นบล็อกแรกนะครับที่จัดสร้างมา บล็อกแรกเลยนะครับแล้วพอ ได้สร้างไปแล้วก็มีการ ตามประวัตินะตามประวัติทำตามความเข้าใจผมนะ เขาก็ กลัวว่าคนจะไม่รู้ว่า วัดดอนไร่เนี่ย ที่ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วบวกกับจำนวนที่สร้างออกมาแล้วแจกจ่ายไปแล้วมันไม่พอนะครับ ก็ทำเพิ่มมานะครับข้างหลังก็จะมีมาเพิ่ม สามชุกแล้วก็สุพรรณบุรีนะครับเพิ่มมาเห็นไหมฮะ นี่ นะครับจะแตกต่างกันแล้วก็รายละเอียดก็จะแตกต่างกันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่จำหน้าให้แม่นๆนะครับดอนไร่แถวเดียวน่าจะอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็บล็อกรองลงมาก็จะมีพวกจมูกขีดจมูกชมพู่ บล็อกคอ2เส้นนะฮะ องค์นี้ก็เป็นบล็อกจมูกขีดนะครับจมูกขีดก็ดูตรงจมูกฮะ จะมีเส้นขีดตรงจมูกเลยนะครับ นะครับบล็อกคอ2เส้นก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ส่วนตัวก็ชอบนะรูปหล่อเนี่ยชอบนะครับผมชอบคอ2เส้นก็ดูตรงคอครับผม ดูตรงคอนะฮะ ตรงคอนะครับ จะมีเนี่ยเส้นเนี่ยลงมา2เส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเข้าใจแบบง่ายๆเลยทำไมถึงเรียกว่าดอนไร่แถวเดียวนะครับเนี่ยพลิกดูด้านหลังเนี่ยจะแตกต่างกับบล็อกอื่นๆชัดเจนเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ บล็อกรองๆก็จะมีคำว่าสามชุกสุพรรณบุรีนะครับแต่บล็อกแรกจะไม่มีนะครับมีแค่วัดดอนไร่คำเดียวนะฮะแต่รายละเอียดตรงอื่นก็แตกต่างกับ บล็อกอื่นด้วยนะครับ โอเคครับฝากด้วยนะครับมีพระสุพรรณนึกถึงผมนะครับสวัสดีครับ